ึุดแรกหลังจากเทคเอ็กซ์ไซส์แอคทีฟยูเรด้ามาว้าวสตอรี่ว่าสตอรี่อันนี้น่าจะเป็นรัสเซียคอนโวยปะเย็ดเทต้า อิมติใช่เอามีสไตเกอร์ติดปืน2คันได้มั้งบไสเกอร์บรรทุกทหารทหาราบน่าจะมีเยอะอยู่ไสเกอร์ซัพพอร์ตเ เบิร์ตรีคอร์ดยูนิตอ่าสไตร์เกอร์รีคอรพร้อมสก้และเป็นสไตรเกอร์จาวาินพร้อมทรูเปอร์สองคันและหมดโอเค remember this is officially a humanitarian c o n และถ้าพ s สูจน์ได้ว่ามันเ e ็น่นนั้นก็ต e องพิจารณาอ i ่างระมั e ร e r a t i ย่าง t ิ่งกับกร e a h of c o u r s e ก็คือไปตั้งด่านปิดนะแต่ว่าห้ามยิงรีเทิร์นไฟ only โอเคยิงเมื่อโดนยิงตอบมาเท่านั้นเข้าใจบอ กองนี้เป็นรถจัมบรินหลบไว้เฮ้ยรถจัมบารินหมดเลยนี่ว่าไฟเกอร์จัมบารินหมดเลยโอเคอันโหลดครับโชว์หนึ่งคันกับหนึ่งไตเกอร์ที่เหลือซ่อนไว้ ไ,ไป,นนเปนนสเกรรถถังมาคันนึงครับผมว่านะเราจอดรออย่างเงี้ยโอเคพอักจะหลวดมาผมว่ารถเครื่อง<ม>บินน่ะเฮ้ยเรามีเอ9อยู่พอพักจะหลวดมาชัวเลยว่ะเธอเล็บว่ะ They're trying another approach to bypassing. Commander, redeploy your troops on these crossroads. Show them we're not here by accident. Don't forget to call reinforcements. We'll need all the help we can get to cover all these crossing points. we for tiger. Roger, we're Oscar Mike. i i อเคตรงนี้ตรงนี้เอาเป็นสเกลกับเจวารินหนึ่งคันผมว่าโอเคแล้วครับน่าจะเวิร์กส่วนตรงนู้นเดี๋ยวเอาอู้อู้อ่าตรงนี้เป็นโอเคไปต่อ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 ไปไปนู่นไปนู่นรถถังอันนี้อยู่ตรงนี่ ส่วนตัวนี้เจวารินไปนู่นเลยแล้วก็ขอรีคอนเป็นรีคอนเอ็มแรมหนึ่งคันตรงนี้กับรีคอนเชียชิปหายละเวแล้วอ Their aim was clearly to push us into a corner and you fell for it like a fool. You have no idea of the shitstorm you just stirred up. Armed vehicles are detaching from the bulk of the convoy. They're moving up in our direction. Prepare for an assault. Hi, lad. And make sure our troops are resupplied. If one of these positions is overwhelmed, fall back on the main crossroad and hunker down there. วมไปได้สวยไอ้ว่าเอ้ผมลืมผมลืมเปล่าให้แบบตูไฟรถถังแม่งขับมาแล้วบุูงเลยรัอร์ตอะซับพลายมาตรงนี้จะเป็นเป็นตัวตัวหลัก 10, 10 minutes. Copy that. 10โกันรีคอดโหลดป3 0มันจะมาโอเคตรงนี้ขอรีคอนรีคอนหเฮ้ยเฮ้ย A g M อ่ะสมุกอยเกือบถอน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  ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยยิงยิงไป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 โอเคอ่าสเก๊อตอุ้ยเอจีเอมอีกแล้วสมองสไตรเกอร์ถอยมาแนวป่าแนวป่าข้างหลังโอเคสไตรเกอร์ถอยมาครับอ่าซัพพอร์ตรถรถปืนรถรถรถมอเตอร์มาแล้วครับรถมอเตอร์มาแล้วอารมณ์เลยทหารราบ ตังค์ไม่พออออข้างบนมันใส่ไม่หยุดเลยอะเยอะแล้ววะซัพพอร์ตต้องไปซัพพอร์ตเวรกรำแล้วฐานลาบผมก่องกอง,งนี้จะตายแล้วถอนออกมาถอนออกมาถอนออกมาเวรกรรมตายไปหนึ่งแล้วฐานลาบโอย รับเพื่อนกลับมาเร็วสมุกกัปกัปกับกัปเฮ่ยบัลินเอาจมลลินฆ่าดิขึ้นยังขึ้นดิขึ้นดิรีคอร์ดรีคอร์ดขึ้นเอาขึ้นตรงนี้ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรถอนหน่อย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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โโอุ้ยโอ้โหรถถังพังอาชิตถอยหน่อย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 สโมกสมกสโม,ก,สมกหมดแล้วชิตเวนกำลับเบิดไปแล้วมอต้าอลลม สู้แล้วว่ะโหสเช่นนี้ด้วยประเด็นคือโ้หมดหมดกันกลับบ้านเลยคิปหายแล้วแตกหมดครับ ขอบีเดตเม n ชัวเกนคอนโทนโดเมนคอนโรดเดียบร้อยแตกหมดครับถอนถอนเลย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 เอาละตอนนี d ้เราเหลือแค่ตรงนี้แล้วครับมีนจวลินยังอยู่่แล้ว ฟืบลงซูปเปอร์ขึ้นไปรถขึ้นขึ้นที่ขึ้นไปแล้วยิงยิงแล้วถอนอ้าดถอนเลยยิงทางซ้ายสวย,ยมากยิงข้างหน้าอืปรับปรับเข้าไปครับถอ,อย ดีดีสวยดีสวยอาเวโคขอเป็นสติกเกอร์จาวรินเหมือนเดิมดีแล้วครับเยี่ยมผมชอบม,มากมันยิงข้างบนดี่ะอันนี้เสร็จแล้วกลับลบ้านซุปเปอร์ามาลงโอกลับเฮ้ได้อยู่ครับพอได้ เอ็นี่จอดไว้ตรงนี้เอ่อเซอรเกอร์จาว,วลินรีสปายรีสปายรีสปายแล้วไปต่ออันนี้ขอเป็นหน่วยหมวดที่หนึ่งน,นี่หมวดที่สองหมวดที่หนึ่งไหมหมวดที่หนึ่งไปทำลาย BMP อหนึ่งแล้วรีบกลับอินสันตรีรีคอนจาว,วลินแบบอสองได้โอเคปะ

get kvt kvt i go artillery fires volley after volley without repositioning sadly our mortars lack the range to provide counter battery without exposing themselves they're just asking to be beaten williams contact the lithuanian artillery battery that was training with the strike on sain maleo will come in handy i'm not going my answer Road, and there. -man medidas, to Man okay Just <Bruno Equator surviveshã professionally> <to sound encouragesvocal Miguel integrable> hold on <cont> ันนี้ได้จจวารีนมาเพิ่มแล้วอันนี้ถอนมาสองกองนี้ถอยมาเติมแล้วเอาซัพพลายมาเพิ่มดิอดีลลี่มาแล้วโอเคเยี่ยมเอามาสี่เอามาสามคันเลยด่วนๆเลยอุ้ยตกอุ้ยปืนใหญ่ลงไอชีไม่เหลือแล้ว ใหญ่มาอยังมันใหญ,ญ่โอเคอ่าสามกองสามกองสามถล่มตรงนี้ยิงเลยอ i n f ั n t r y มาเพิ่มเร็วแตกแตกแตกเรียแบแตกหมดแตกหมด ยิงเขามันมัน,ม,นมันส่งรถถังเข้าไปแล้วสไนคเกอร์โครีชีตโครีชีตโครีชีตมันจะแพ้ว่ะเรียบร้อยโดนยึดเจ้าค่ะเอ้ยเล่นยากชิบหายเลย โ oh, อ้โหรถส่งรถอ่ะอันโหลดอันโหลดทหารลาบเข้าไปเร็ววินหญ่ยิงดิเกือบร้อยวินทีดวินทีดอบ่ามีแค่ทหารเลาบไม่อยู่ใช่คือผมก็รู้ว่าแค่ทหารเลาเราไม่อยู่ครับแต่ว่าแต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยขมันมีรถถังรถเถิงอะไรเลยขังมีเนื้นนอปะไสเกอร์เนี่ย โอ้โหแล้วแบบมีแค่สไตรเกอร์เองอ่ะแล้วเมื่อกี้มันไม่มีแต้มให้ผมด้วยมา่อนมามันมียิงออโต้ไหมอ่ะต้องสั่งเองตลอดดิมันก็น่ารำคาญกันนะตะโมกเก้อ ไปอ่ะยิงหน่วยสนับสนุนศัตรตูได้ไหมยิงอ่ะยิงได้ครับแต่ประเด็นคือผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันอยู่ไหนเว้ยตอนเนี้ยคือผมไม่มีหน่วยรีคอนข้างหลังเลยอาีไฟมิชชั่นกันชีมาแล้วดีกันชีมาแล้วครับกันชปมาแล้วครับ กันชิปเออดียิงมันเออกันชิปนู่นนู่นนู่นปืนใหญ่มัน,ยยมนดีดีดีสวยดีดีดปืนใหญ่ยยมันพังแล้วครับ เอซีแล้วสสิบสวยมากอันนี้จะตกแล้วตต้องอาทีบีละสวยโอ้กันชิปโคตรเท่ต้องอาทีบีนะใหญ่เหลือสองเอ้าแตกไปหนึ่งอะแตกไปเมื่อไหร่วะเนี่ยมาสองสอง สองรถอันนี้คืออ๋อนี่ไงมันฟลโลได้เถอะเอ้ยคือปกติผมจะเล่นเกมพวกนี้ผมผมจะฟลอรอยู่แล้วคุม <c oughs> ไม่ทันโอเคไซเกอร์มาเพิ่มนี่นี่หน่วยหนึ่งนี่หน่วยสองยิงมันอาชี้เป้าไปปับปับปับยิงไหม หอยหน่อยอ่าปืนใหญ่ปืนใหญ่ถล่มไปตรงนี้ยิง fire on my mark แล้วก็ขอซั u พอร์ตเอากระสุนมาลงให้ปืนใหญ่หน่อยปืนใหญ่มันไม่ยิงออโต้อ่ะมันเสียดายตรงนี้แหละผมว่ามาแล้วมาแล้วรถถังมาแล้ว ح. เอาคนลองเอาคนลองเดี๋ยวนี้สมกุกไม่มี430ม,มานี่ถือแพ้แน่นอนทบเมื่อกี้ถือโชคดีนะ430ม,มาทันเฮ้ย